เดี๋ยวนะทุกคน มีลูกชิดด้วยเห็นไหม มีลูกชิดแล้วก็ แห้วที่เรา นึ่งไว้เนาะ จะนึ่งจะต้มได้หมดนะคะ ก็ รองท้องค่ะ <laughs> นี่ไงเห็นไหม <laughs> ก็ทำ ใส่น้ำแดงใส่น้ำแข็งค่ะ แค่เนี้ย ก็ได้หวานเย็น ของหวานทานเล่นแล้ว น้ำแดงน้ำแข็งแค่นี้เองนะคะทุกคนไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เนี่ยเห็นไหมเต็มถ้วยเลย ถ้วยเราเล็กไป หรือเราใส่อะ หรือเราใส่เยอะ นี่เห็นไหม เป็นไงล่ะ ใส่น้ำแข็ง ใส่ น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย แค่นั้นเอง โอเคนะคะ ทำลองดูค่ะ ถ้าใครที่ พอที่จะ กินน้ำแดงได้นะก็ลอง ถ้าเกิดว่าไม่ชอบน้ำแดงเราก็ไปทำเราก็ไปใส่กับ อย่างอื่นได้นะคะ ของหวาน น้ำเต้าหู้อะไรก็ว่าไปก็แล้วแต่เลยค่ะ ประดิษฐ์ จัดสรรใส่ไปนะคะ แล้วก็ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> นะคะ จุ๊บๆนะคะ